สักครู่นะครับ สักครู่นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกำลังเช็คไอตัวคลิปเมื่อกี้กับเพราะผมมีสแปร์ไอผมมีทำ สำรองไว้ใน YouTube นะครับ ผมจะดูว่า YouTube มันกระตุกไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น Public เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คคลิปเมื่อกี้สักครู่นะฮะแป๊บหนึ่ง โอเค สบายใจนะครับ ขอต่อจากคลิปเมื่อกี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งไลฟ์เมื่อกี้ไว้ให้สำหรับ ท่านที่ลงในส่วนของ บาร์เซโลนา Triple ด้วยครับ ดีที่ผมทำสำรองใน YouTube ไว้นะครับ แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตทักหาทุกท่านก่อน คลิปที่แล้วที่มันค้างครับมันจะตัดไปตรงที่ผมกรีดกล่องมาแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยมันต่อจากอันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะฮะ ดีที่ทำสำรองใน YouTube ไว้เนี่ย โอ้โห ไม่งั้น แย่ คุณณัฐวัฒน์ครับ รบกวนดูตั้งแต่นาทีที่ 52 ได้เลยนะครับ อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ อันนี้ของคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ของพี่หมีด้วยนะ พี่หมี แล้วก็พี่บอล เดี๋ยวส่งให้พี่บอลก่อน พี่บอล แล้วก็พี่แม็ก โอเค โอ้โชคดีมาก ดีที่สำรองไว้ YouTube ไว้ เดี๋ยวผมแจ้งคนที่ลงแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวผม โอเคนะฮะ น่าจะ5ท่าน ไม่ใช่5ท่าน 4ท่านนะ พี่แม็ก คุณณัฐวัฒน์ พี่หมี พี่บอลนะ ส่งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ดีนะครับ <laughs> ที่ผมทำไว้ ทำนี่ไว้นะ สำรอง YouTube ไว้นะครับ มา งั้นลุยกันต่อนะครับ ขออภัยทุกท่านด้วย Facebook มันอะไรของเขานะ YouTube ไม่มีปัญหาเลย หรือต้องกลับไป YouTube เหมือนเดิมเนี่ย มาลุยนะครับ ขออภัยในความขัดข้องนะฮะ โอเค ใบแรกนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ดูได้2ช่องทางแล้วครับผม ตอนนี้เปิด2ช่องทางแล้ว มีทั้ง YouTube แล้วก็Facebook นะครับ ดูช่องทางไหนก็ได้นะครับ ไปใบนี้ก่อนนะฮะ ทับ 75 นะฮะ เป็น น่าจะรู้กันแล้วแหละนะฮะ Good Johnson นะครับ ทับ 75 1ใบนะครับ โอเค นี่1ใบนะฮะ ต่อไปนะฮะ ใบที่2นะครับ เป็นใบนี้แล้วกัน ใบที่2ทับ 99 นะฮะ T ใบสามัญประจำกล่องเนี่ย มิวเซียมเปิดไปแล้วครับ เทียโกอาคันตาร่านะฮะ ทับ 99 อีก1ใบนะครับ นี่ใบที่2นะ ทั้งหมดมี5ใบนะครับ ต่อไปเป็นใบที่3ใบที่3ขอเรียงตามรันแล้วกันนะฮะ ใบที่3ทับ 75 นะฮะ เป็นยาย่า จาเล่นะฮะ 24/75 นะฮะ ยาย่าตาเล่ ต่อไปใบที่4นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแรนดอมนะครับ ว่าใครจะได้เลือกก่อนนะ ใบที่4ทับ 49 นะฮะ เปโดนะฮะ 41/49 แล้วใบสุดท้ายนะฮะ ใบสุดท้าย รันอยู่ไหนวะนะ อ๋อรันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ 2/10นะฮะ 2/10 เป็น จุด เทียรี่องลีนะฮะ 2/10 นะฮะ โอ้ มา ถึงเวลานะครับ สุ่มนะฮะ นำมาสุ่มกันดีกว่านะครับ ขออนุญาตเตรียมรายชื่อแป๊บนะฮะ สุ่ม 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 random.org Dice Roller แล้วก็ชื่อ เดี๋ยวผมถ่ายรูปของทุกใบไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปโพสต์ทางหน้าเพจ แล้วก็เดี๋ยวเลือกตามลำดับนะฮะ เดี๋ยวเลือกตามลำดับนะครับ คุณณัฐวัฒน์ 1 2 พี่บอล พี่แม็ก พี่หมี โอเค random.org โอเค โอเคนะฮะ ตามนี้นะครับ หมายเลข1เป็นพี่คุณณัฐวัฒน์นะฮะ 2เป็นคุณณัฐวัฒน์ 3พี่บอล 4พี่แม็กนะฮะ 5พี่หมีนะครับ เหมือนเดิมนะ สุ่มลูกเต๋า2ครั้งนะฮะ ถ้าครั้งที่2เท่ากับ4หรือ น้อยกว่า4ขออนุญาตสุ่มจนกว่ามากกว่า4นะครับ กดครั้งที่1 10นะฮะ ครั้งที่2โอ้โห 2เลย ต่อไป โอเค ทั้งหมด 7 ครั้งนะฮะ เรามาดูกันว่าใครจะได้ฮิตดาวอันดับที่1นะครับ 7 ครั้ง กดครั้งที่1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะฮะ ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 นะฮะ ทั้งหมด 7 ครั้งนะฮะ ครั้งที่ 6 นะฮะ ต่อไปครั้งสุดท้าย ครั้งที่ 7 ขอให้โชคดีนะฮะ 1 2 3 บนสุดเป็นคุณณัฐวัฒน์นะฮะ ที่ 2 พี่บอล ที่ 3 พี่หมี ที่ 4 พี่แม็ก ที่ 5 คุณณัฐวัฒน์นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำ โพสต์ขึ้นมา1โพสต์นะครับ ทำที่ดราฟนะครับ เดี๋ยวแต่ละท่านเลือกตามลำดับได้เลยนะครับ โอเค ก็ วันนี้นะฮะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมทำ โพสต์ไว้ให้นะฮะ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะฮะ วันนี้ต้องกราบขออภัยเรื่องกระตุกด้วยจริงๆนะครับ ไม่เคยเลย ไม่เคยกระตุกเลย วันนี้อยู่ดีกระตุกซะงั้นนะฮะ โอเค เบรกถัดไปเตรียมตัวพบกับโคมจัมโบ้ได้เลยครับ ตอนนี้ผมกำลังทำ spot อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวราคาน่าจะมาเร็วๆนี้นะฮะ ยังไงรอติดตามได้เลย บอกได้เลยว่า 1 เคส 24 ลายเซ็นเดือดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมรีบไปแยกการ์ด museum แล้วก็เบรกนี้นะฮะ แล้วผมจะส่งให้พรุ่งนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบพระคุณมาก